ระฆังควร จวนคำนึกถึง หลักธรรมพุทธ วิเวกวังเวง เป็นจังหวะ ยินเสียงประทัด ไปทั่ว แล้วเงยหน้า จากม้าทอง เริ่มไปตรอง มองตัว
มาหยุดย่าง ยังหยุด อยู่นะ ที่อุทยาน สายตา แม่นาวาน พระอกสถาน หวั่นไหว เมื่อพบพระเจ้า เจ้าหญิง ผมพูดจริงๆถูกใจ ได้กลับคืนร่างเป็นมนุษย์ แต่อยากเจรจากับองค์ฟ้าหญิงรัตเกล้า หากแม้ว่าพระนาง ไม่นำเรามาชุบเลี้ยง ป่านนี้ เราก็คงจะต้องเป็นม้า
เอ้า
เที่ยวเหยียบย่ำอยู่ในป่า
ม้าเลยไหมคะองค์หญิง
จะพบเสือสิง จับกินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
นี่
พระองค์ท่าน
ว้ายตายแล้วองค์หญิง
อะไรกัน รู้จักฉันได้ยังไง เธอ มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันเอาพี่ม้าฉันไปไว้ที่ไหนฮะ
ใช่ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าม้าไว้ที่ไหนบอกไปตรงไหนบอก
โอ้ยนี่ไม่ได้ซ่อนขนาดนั้นหรอกแม่คุณ
เอ้า
โอ้ยเขายิ่งปากปลาผุด
ก็ม้าองค์หญิงหายนะเพคะ
เอาพี่ม้าฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
นี่ แล้วจะมาชุดนี้ก็เอาจริงนะ
อะไร
มาถึงก็มาหาพี่ม้าพี่ม้า
ไม่ใช่ม้าอย่างนั้น
ก็ฟ้าหญิงนำพาหม่อมฉันมาอยู่ที่นี่เองแล้วจะมาถามว่าทำไมว่าหม่อมฉันมาอยู่ได้ยังไงอ่ะ
ฉันพาเธอมาเมื่อไหร่ฉันพาแต่พี่ม้ามาต่างหากล่ะ
ก็ฟ้าหญิงขี่หลังหม่อมฉันมาเดี๋ยวหม่อมฉันมาคุยด้วยนะพี่ ขอบคุณที่
องค์หญิงแปลกใจไหมเพคะ
ด้วย
พอมาถึงม้าเราก็หายไปไหนก็ไม่รู้
ก็นั่นน่ะสิ ผู้ชายคนนี้ต้องรักพี่ม้าเราไปซ่อนไว้อย่างแน่นอน
ฉันว่านะเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยเพคะเพราะมีเขาอยู่ที่นี่แค่คนเดียว
ขอขอบคุณที่รักนะครับ เห็นนางการดาน้ำตาฉันหยด สวยจริงๆสวยไม่ปรึกษาใคร ทำไม
นี่
เอาละหม่อมฉันไม่พูดจริงเนี่ย หม่อมฉันน่ะนามว่าอินทรายุทธ กับม้าทองอ่ะคือร่างเดียวกันพระเจ้าค่ะ
จะบ้าเหรอ
ตายแล้ว ตัวแค่นี้หัดโกหก
แล้วให้ตัวแค่ไหนถึงจะโกหกได้อ่ะ
นี่ บอกความจริงมาดีกว่าว่าม้าทองไปซ่อนไว้ที่ไหน
ไม่ได้ซ่อนอาจพระองค์ท่านไม่เชื่อ หม่อมฉันจะคืนร่างเป็นม้าทองพระองค์ท่านได้ดูก็ได้
ไปกันใหญ่แล้ว
แต่มีข้อแม้ถ้าหากแม้พระองค์ท่านได้ทอดพระเนตรเห็นว่าที่หม่อมฉันพูดจะเป็นความจริง หม่อมฉันขออะไรพระองค์ท่านต้องมอบให้
ถ้าเกิดว่าท่านพูดมาเป็นความจริงทั้งหมดแล้วก็ท่านอยากได้อะไรบอกเราเราจะให้ท่านทุกสิ่งทุกอย่างเลย
จริงนะพระเจ้าค่ะ
ใช่
จะคืนร่างมา
เชื่อไหมคะองค์หญิง
ให้นางดู
จะเป็นไปได้ยังไง
ให้
ใช่
นางดูไม่ช้าทีเพราะความรัก ปักดี ในใจเรา
องค์หญิงคอยดูไว้นะไหมคะหม่อมฉันไม่เชื่อหรอกไหมคะคนที่ไหนจะกลายเป็นม้าม้าจะกลายเป็นคนไหมคะ
ใช่จ้องไว้ให้ดีเลยนะ
ฉันจ้องไว้ดีแน่ไหมคะองค์หญิง
โอ้ย หัวไม่ได้ออก แหม หัวไม่ได้ออกหรือยังไง ฮะ ไอ้แม่เยอะ
เฮ้ย รู้ได้ไงว่าพ่อผมเจ้าชู้
รู้ รอให้ผมหายเข้าไปก่อนสิครับคุณไม่ออกอ่ะ โอ้โหเล่นให้อายเขาด้วย
หมด คุยอยู่ออกมามันลื่นลื่นลื่น
ก็ลื่นต้องระวังสิครับ แล้วเกิด ผมตกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผมเป็นอัมพาตไปใครจะเลี้ยงผม
โอ้ตกน้ำลายไม่ตกปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันตกปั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 ก
ตัวผมเท่านี้
โทษ
ดีใจที่บ้านเป็นห่วงท่านตาย
ห่วงเลย
ลดมาครึ่งโล แม่เป็นห่วงทำกับข้าวให้กินบอกกลัวผมผอม
งานหน้าจะให้เห็นอย่างนี้นะ
โอ้โหผมต้องว่าคุณจริงที่คุณมาว่าผม โอ้โห ให้ผมหายไปก่อนดิ ขอโทษนะครับ ไอ้ม้ามันเผลอเลย
เผลอเลย
สงสัยจะอัพกินเยอะ พี่ภาค อีกเที่ยว
พี่ม้า
ม้ากลับมาแล้วเพคะ
พี่ม้าจ๋าพี่ม้ากลับมาแล้วผู้ชายคนนั้นน่ะเขาลักพาตัวพี่ม้าไปซ่อนไว้ใช่ไหมจ๊ะ ยังไงกันนะพี่ อะไรยักหน้าละอะไรล่ะ
ยักหน้าอย่างเดียวเลยเพคะองค์หญิง
อะไร
สวยจะล้น ไปคน เอามา จากไหน แม่ช่างสวยบาดใจ สวยกว่าใคร ในพื้น ธานิน สวยทั้งตัวทั่ว สวยไปทั้งสิ้น สุดดัง
ไอ้บ้า ไอ้บ้า
เอาซะเพี้ยนเลย
ไอ้บ้าห้าพวกจะพวก คุณเป็นม้า ม้าเสือกเกี่ยวผู้หญิงเฉยเลยปะโถ
ทำไมจะไม่ได้พี่
ไม่ได้
นางเขากำลังอยู่ในจินตนาการอยู่ใน เหมือนคล้ายกับความฝันตื่นหลับตื่นตื่น
อยู่ในจินตนาการหรืออยู่ในแผ่นซีดี
ก็พี่ผมก็ร้องบ้างสิ
ไม่ได้ครับผิดกฎ
พี่กดอะไรกัน
ฉากนี้ต้องเป็นของมนุษย์
มาก็ได้เหมือนกันแหละคนมา
บ้าเลยมาก็ได้ พูดตรงพี่ ไม่เผาไม่ได้ผมมาก็ได้
ผมเป็นมาในเกมาในเก
รู้ใครเถียงมึงมาโขนล่ะ
พี่ลองนึกดูแล้วกันนะเสียงดีๆอ่ะมาเป็นม้า พี่ลำสวยไหมเดี๋ยวเป็นงานหน้าเป็นฉันด้วย
เป็นธรรมชาติ ขนาดนี้ร้องได้คนเดียวรำได้คนเดียว เอ๊ะกูรำหน่อยเดียวยังโดนชนเลย
เข้าไปก่อนดีพี่ผมขอ
ไม่ได้ครับฉากนี้ผมเป็นมนุษย์ครับต้องเข้าใจผมด้วยครับ15 วันจะได้เป็นมนุษย์ทีนึงโอ้โห ปักมาแล้วครับ
อะไรป้า
อยากจะเป็นมนุษย์ไง
ก็รู้แล้วผมเป็นม้าเนี่ยผมก็อึดอัดพออยู่แล้วพี่
มารอก่อนสิครับ
โหขี้โกงไม่ไหว
ขี้โกงยังไงอ่ะ
เลิกโกง
ถ้ามึงกอดกูจะเหลือนะ ไอ้บ้า ไม่ได้ครับ
เขาเล่นผัดกันคนละช่วงนะ
นี่ผัดอีก
ผัดกันคนละช่วง
นี่ไม่ได้4 คูณ 100นะ เอางี้แล้วกันมานี่ก่อนมันจะกระจายกันให้รู้เรื่อง
พี่ม้า ตกลงกันก่อนไหม
เดี๋ยวตกลงกันก่อนนะ
ฉันเองก็อยากขี้เหร่จังเลยพี่
โอ้ยอยาก
แหม นางเอกก็น่าตบก็เคยคุยกับ
ใจเย็นๆเพคะองค์หญิงสวยอย่างเงี้ยดีแล้วเพคะ
หอบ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 นี่แหละ เฮ้ย15 วันผ่านไปกินเพชรดี หล่อลูกแม่หล่อดูภาษาว่า
โอ้อยู่บ้านนั่นดูโฆษณาอะไร
มากินเพชรดีเนี่ย
ใช่ไหม
กินแต่หญ้า
กินพิซซ่า
อ๋อพิซซ่านี่ เอางี้จะหาว่าผมขี้โกง คนละ5 นาที เดี๋ยวเอาเวลาก่อน คนละ5 นาที
อ๋อหมายถึงว่าผัดกันละช่วง
ครับก่อนจิตไป